<laughs> นีโม่ <laughs> งานเราก็ทำครับ เล่นเราก็เล่นครับ <laughs> อันนี้เต็งสามครับ เต็งสาม รถ hardcore hardcore นะ <laughs> ชิมชิมเต็งสามครับ เต็งสาม <laughs> ไม่ใช่เต็งหนึ่งไม่ใช่เต็งสองอันนี้เต็งสาม
อืม
คนหลอดคนละสีนะเลือกเอา คุณแม่สีชมพู
กินเข้าไปสิบเต็งสี่
<laughs>
อืมบอกคือ
อ่ะคุณลูกสีเขียว
น่ากินลงไปแล้ว
อ่ะคุณพ่อสีดำ
ตายแล้วเนาะ
<laughs>
กินเข้าไปก่อนไปต้องเจ้าค่ะ
เอา
ต้องก่อน
กระจังว่ารถ hardcore <laughs>
ไปว่า
เต็งเต็งเท่าใดก็เอาแล้ว <laughs> งานครับวันนี้งานครับ <laughs> คุณแม่ เป็นยังไง
แห้งปัจจัย
ที่คุณพ่อเป็นยังไง
มันเหรอ
<laughs>
ยันวันจันทร์พุ่นแล้วเนาะจังตื่นเนาะ
มันมันเออตอนเช้าวันจันทร์ <laughs> จังสิได้นอนเด้อนี่
มันนี้หากับวันศุกร์เด้อค่ะเด้อ ที่ว่าเหิงแท้
นั่นเอาดูโอนคุณลูกชิมดูสิ
มันจะไปทหารอยู่บททำมืออื่นเนี่ย ทหารแล้วบ่ลั่น
ไปได้ไหน hardcore อยู่บ่
อืม
รถใหม่นะรถใหม่
ไหนครับ
ปรับปรุง มัน
มัน
<laughs> เห็นไหมมัน ทำงานอีกแล้วครับวันนี้ทำงาน ตัดก่อไผ่ <laughs> เอามันจำรถยาย ค่อยจะกินแต่อัน โนมันแบบนี้ค่ะค่อยสิบ่ให้มันขึ้นนั่น มันหก แจกเอ็มร้อยแจกเอ็มร้อยแจกสปอนเซอร์ เออมันสิดีดบาดสิแล้วพุ่นละ
ขายเบิดแหละสวนเพิ่นดีเบิด
สาธุ
สวนเพิ่นนะ
อีหลีนั่นแล้วเนาะยายฮ้อนกับบ่ฮ้อนเมื่อยกับบ่เมื่อย
เออมีแต่อันดีๆทั้งเมิดสวนเพิ่นนะ
อันมีแต่ผู้นี้แหละทั้งเมื่อยทั้งฮ้อน
มีแต่อันดีๆเมิดสวนเพิ่นนะ
ว่า มันสิ้นเสมอกันมันแนวนี้ <laughs> เป็นอันฮ้อนอันหุ่น <laughs> ไปหนี <laughs> ใกล้จะเสร็จแล้วครับใกล้จะเสร็จแล้ว ฟ้าแจ้งจางปาง <laughs> เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เห็นแต่ท้องฟ้าสวยงามบัดนี้ เสร็จแล้วครับ ยาย เอาเงินมาทอนค่ะทำลายหลัง <laughs> เอาเอาเอาขอบคุณจ้า <laughs>